สุรเสน พยัคฆ์ร้ายนัมเบอร์วัน บทประพันธ์ของท่านอาจารย์อภิชาติกมุทชาติ ที่ฐานกองบัญชาการของกองพันลิตเติ้ลไทเกอร์กรุงโซล ท่านรองผู้การเดินหันไปหันมาอยู่ในห้องทำงาน ในมือขวาของเขาถือหนังสือพิมพ์รายวันฉบับหนึ่ง ม้วนถืออยู่ในมือ ท่านรองผู้การหยิบมาอ่านแล้ววาง วางแล้วเดินงุ้งง่านไปมา แล้วรองผู้การก็เดินออกมาหน้าห้องทำงาน เขาเห็นบริเกะเลขานุการฝึกงานสาวสวยกำลังนั่งพิมพ์ดีดอยู่หน้าห้อง ริเกะค่ะท่าน นี่เธอดูสิเธอว่าคนที่นอนตายพับขาอยู่นี่คือใคร รองผู้การยื่นหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นให้ริเกะดู เมื่อริเกะหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาก็ทำคิ้วขมวดชนกัน ดูเหมือนจะเป็นร้อยโทเทิดรัมพูราค่ะท่าน น้ำเสียงของริเกะแผ่วเบา เทิดเขาตายแล้ว เขาตายได้อย่างไรเขาจะมาตายตอนนี้ไม่ได้ รองผู้การ ฟาดหนังสือพิมพ์รายวันเดลิเมลฉบับกรุงโซลลงกับโต๊ะทำงานของริเกะเสียงดังโครม แล้วเดินกลับห้องทำงานไป ริเกะ หยิบหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นขึ้นมาดูที่กรอบเล็กมุมขวามือ มีรูปของชายที่ไม่ว่าจะดูมุมไหนเขาก็คือเทิดรัมพูรา นอนตายอยู่กลางสนามกีฬาข้างๆตัวมีปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เป็นปืนพกประจำกายของเทิดวางอยู่ด้านข้าง มีบัตรประจำตัวสีทองวางอยู่กลางหน้าอก เจ้าที่ชันสูตรพบว่ามีรอยบาดแผลถูกยิงเข้าระหว่างคิ้ว ใบหน้ามีรอยเลือดไหลเกรอะกรังเต็มใบหน้า ดวงตาเหลือกถลนแต่ดูแล้วเหมือนจะยังยิ้มน้อยๆหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวบนหัวกรอบรูปนั้นว่าสิ้นแล้วสุรเสนนัมเบอร์วัน ในเนื้อหาข่าวบอกว่าพบศพสุรเสนนัมเบอร์วัน นักฆ่าชื่อกระเดื่องในสงครามเกาหลี เขาลอบสังหารนายพลและนักฆ่าฝ่ายเกาหลีเหนือมาแล้วมากมาย สุดท้ายมาสิ้นชื่อถูกยิงตายกลางสนามกีฬาใจกลางกรุงโซล เช้านี้พบศพ ชายพร้อมหลักฐานว่าเขาคือสุรเสนนัมเบอร์วัน อ่านถึงตอนนี้ ริเกะก็แอบสะอื้นยืนเช็ดน้ำตาอยู่คนเดียว และแล้วเสียงเคาะประตูหน้าห้องทำงานก็ดังขึ้น พร้อมกับเปิดประตูเข้ามาโดยไม่ให้รอให้เธอไปเปิดให้ ขอดิชิวะริเกะ เสียงที่คุ้นหูนั้นทำให้ริเกะต้องเงยหน้าขึ้นมาดูมิสเตอร์เทศริเกะตกตะลึงตาค้าง แล้วเธอก็ยิ้มดีใจจนแทบกระโดด คุณตัวจริงหรือเปล่า คนนี้จะว่าเทิด ริเกะ คุณร้องไห้เหรอ มีใครทำอะไรคุณบอกผมมาผมจะจัดการมันเอง เทิดผมยิ้มยิ้ม มิสเตอร์เทิดคุณนั่นแหละ เป็นคุณที่ทำให้ฉันร้องไห้ จะเป็นผมได้ไงลิเกะ ผมเพิ่งเข้ามาเอง ยังไม่ทำอะไรคุณเลย ถ้าเข้ามานานแล้วก็ว่าไปอย่าง เธอทำสีหน้าเดือดาทำเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร คุณคุณในข่าวเขาบอกว่าคุณตายแล้ว เทิดหัวเราะเบาๆดึงลิเกะเข้ามากอดเช็ดน้ำตาให้เธอก่อนจะพูดว่า ถ้าผมตาย ผมจะทำงานได้ง่ายขึ้นริเกะ ทุกวันนี้ไปไหนมาไหน ก็มีแต่คนจ้องเอาค่าหัว ผมไม่อยากเป็นสุรเสนนัมเบอร์วันแล้ว เป็นเทิดรัมภูราคนเดิมจะดีกว่า ไม่มีใครมาตามหาด้วย ลิเกะ ได้ยินอย่างนั้นสีหน้าก็แช่มชื่นขึ้น เอ๊ะผมขอลาเต้หอมสักแก้วนะครับ ผมเข้ามารายงานทำงานกับท่านรองก่อนสักพักเดี๋ยวมาออกมานะ อ๋อคืนนี้เราจะไปไหนกันดีลิเกะ เราไปเดินเล่นย่านยออีโดกันนะ เทิดยิ้มแล้วเดิน เข้าไปในห้องทำงานของรองผู้การ ผมนึกว่าคุณตายไปเสียแล้วเทิดสวัสดีครับท่านเทิดทำความเคารพ ตอนนี้ข่าวว่าผมตายคงกระจายไปทั่วแล้วครับเทิด รองผู้การ ลุกขึ้นจากโต๊ะทำงานเดินขึ้นไปจนชิดหน้าต่าง เอามือคลี่มูรี่เล็กน้อยดูเม็ดฝนด้านนอกที่กำลังจะลงเม็ดโปรยปลายครอบคลุมกองบัญชาการลิตเติ้ลไทเกอร์ เขาถอนหายใจในสุดก็พูดออกมา หน่วยเราเพิ่งสูญเสียทหารรับจ้างไปยี่สิบนายจากการปะทะ และเรากำลังส่งหน่วยมังกี้ที่เหลือเพียงห้าคนของคุณเข้าไปเสริมแนวรบ จุดประสงค์คือ การชิงตัวประกันของเรากลับมา ใครคือตัวประกันที่ผมต้องไปชิงมาครับ ลูกชายผมเอง เทิดคุณพร้อมจะออกสู่แนวหน้าอีกครั้งหรือยัง ตอนนี้ผมได้เรียกหน่วยของคุณเข้ามารายงานตัวหมดแล้วงานนี้มันเป็นงานเร่งด่วน ไอ้ต้องได้เดินทางภายในวันสองวันนี้ ผมพร้อมเสมอครับท่าน เทิดรับปากผมก็ฝากชีวิตลูกชายของผมไว้ที่คุณด้วยนะเทิดนะ แม้ว่าฝนจะโปรยปรายแต่แสงอาทิตย์ยังสาดส่องลงมา สายลมที่ลอดทะลุผ่านบานพับกระจกพัดเอื่อยๆเอากลิ่นหอมของดินและกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ใบไม้ ของสวนต้นไม้บริเวณหน้าตึกกองบัญชาการของ Little Tiger ทำให้รับได้ถึงสัมผัสอันสวยงามของธรรมชาติ สวยมากใช่ไหมคะเทิด ลิเกะเดินเข้าไปใกล้ๆพร้อมกับในมือของเขาถือกาแฟลาเต้ที่เขาชอบกลิ่นหอมในตัวของลิเกะ ทำให้เทิดต้องรับแก้วกาแฟมาระหว่างมันลง เทิดมองดูดอกกุหลาบหลากหลายสีที่ชูช่อสะพรั่งอยู่กลางสวน ล่านมาทางลิเกะ ลิเกะ คุณรู้ความหมายของกุหลาบแต่ละสีไหม ลิเกะหันมามองหน้าเทิดแล้วสั่นหน้า ไม่ได้ค่ะ ฉันรู้แค่ว่ามันสวยก็เท่านั้น สายตาเทิดยังจับจ้องมองดอกกุหลาบที่อยู่นอกหน้าต่าง กุหลาบสีเหลือง เป็นความหมายที่บอกไปในว่า ขอเป็นชู้ทางใจ หรือหมายถึงความสุขสนุกสนาน กุหลาบสีส้ม บอกความในใจถึงความรักและสิ่งที่ผ่านมา เทิด เว้นระยะไว้นิดหนึ่ง ตาเขาจับจ้องอยู่ที่ดอกกุหลาบสีแดงดอกที่สวยที่สุดในสวน หลั่นมามองหน้าลิเกะ กุหลาบดอกเข้มสีเหมือนไวน์แดงแทนความหมายว่าเธอช่างสวยเหลือเกินลิเกะ แล้วเทิดก็คว้าเอวของริเกะมาจูบอย่างแผ่วเบาก่อนจะพูดว่า ผมจะออกแนวหน้าอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาพบคุณอีกไหม ริเกะเอานิ้วชี้ปิดริมฝีปากเทิดเอาไว้ไม่เอาสิเทิดคุณต้องได้กลับมา แต่ผมต้องออกเดินทางพรุ่งนี้แล้ว คืนนี้เราไปทานข้าวด้วยกันนะริเกะ ได้สิเทิด แต่ร้านเดิมไม่ไปแล้วนะ ริเกะหัวเราะ ตกลงเลยริเกะร้านไหนก็ได้ตามใจคุณเลย ถนน ยออิโด ค่ำคืนของเทศกาลดอกไม้บาน เทิดลำพูราและริเกะ จูงมือกันเดินมาตามถนนที่มีผู้คนมาชมดอกไม้บาน ดอก พอกกดหรือดอกซากุระสีชมพูกำลังบานสะพรั่งอยู่บนกิ่งก้านอันใหญ่โต ทอดยาวเป็นซุ้ม ตามเส้นทางที่สวยงามนั้น มีผู้คนขายของอยู่บ้างและก็มีกิจกรรมต่างๆทั้งสองคนเดินดูโน่นดูนี่ไปเรื่อยๆ จุดสุดท้ายริเกะก็หยุดดูสตรีทไฟเตอร์ที่มีผู้จัดแอบจัดอยู่เงียบๆในมุมหนึ่งของถนนที่ยาวเกือบสองกิโลเมตรนั้น เมื่อทั้งสองคนเข้าไปดูการต่อสู้ข้างถนนนั้นเทิดก็เหลือบไปเห็นก่ำกาดำเพื่อนของเขากำลังดูการต่อสู้ข้างถนนอยู่เช่นกัน เมื่อก่ำหันมาเห็นเทิดเดินมากับริเกะเทิดก็แนะนำริเกะ นี่คือก่ำเพื่อนผม ก่ำนี่คือริเกะทำงานหน้าห้องของรองผู้การ สวัสดีริเกะคุณเพิ่งมาใหม่เหรอผมยังไม่เคยเจอคุณเลยนะ ก่ำทักทายใช่ค่ะฉันเป็นเด็กฝึกงาน ก่ำ ได้ยินการหน้ามาพูดกับภาษาไทยกับเทิดว่าไอ้ฮาเทิดติดคุกเนี่ยมึงนำมาเด็กหน้าห้องทำร้อง เทิดทำหน้ากระอักกระอ่วน เขาแซงชวนก่ำคุยเรื่องอื่น ไอ้ห่ากำ มึงรีบกลับมาจังวะไหนว่าเสร็จงานจากแพ็กตูซานแล้วจะพักผ่อนยาวๆกำทำหน้าประหลักประเลือกขอเพิ่มเมืองไงเสือกออกข่าวว่าตายเอ้านี่กูผิด ใช่สิวะมึงผิด มึงได้ไปดูน้องๆสองคนของมึงยังวะเขาร้องไห้จนตาบวมหมดแล้ว นี่กลับกันหมดเลยเหรอวะเนี่ย มาหมด จากกอริลล่าก็มา เห็นว่าหน่วยเรามีงานเข้าอีกแล้ว เทิดพยักหน้า การต่อสู้ที่ลานดูคูดดูจบลงแล้ว พิธีกรก็ออกมาประกาศ ต่อไปเป็นการร่วมสนุกของผู้ชมไม่รู้ใครอยากจะร่วมบ้างครับเขาประกาศและโค้งตัวไปมา เราขอแนะนำ ชางจุงกูนักสู้ของทีมงานเรา ขอเพียงท่านผู้ชมร่วมสนุกแค่สู้กับชางจุงกูได้ครบสามนาที คุณจะได้รับรางวัลเป็นตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ พิธีกรเอาตุ๊กตาหมีตัวใหญ่น่ารักออกมาโชว์ลิเกะเห็นฉะนั้นก็ตาโตสะกิดเทิดเทิดฉันอยากได้ เทิดขมวดคิ้วส่ายหน้าแต่กำกาดามก็ยกมือขึ้น พิธีกรเห็นก็พูดขึ้น มีผู้สนใจขอร่วมสนุกกับเราแล้วนะครับเชิญก้าวเข้ามาเลยครับเทิดหันมาทางกำแล้วปรบมือ เอออย่างนี้สิวะไอ้กำ มึงนักมวยสามนาทีแค่มึงยันอยู่ได้สบายสบายใครบอกกูจะต่อยวะ กูยกมือมึงต่างหากว่าไอ้เทิด กำตอบหน้าตาเฉยฮาเอ้ยไอ้กำ กูไม่น่าเจอกับมึงที่ยออีโดนี่เลยไอ้ฮาเล่นกูซะแล้ว เพื่อนผมคนนี้ครับจะลองจะเข้าประลองด้วยคำพูดจบก็ดันหลังเทิดให้เดินออกไป เทิดละล้าละลังหันมามองริเกะ ริเกะยิ้มปรบมือกระโดดไปมาอย่างสนุกสนาน เอาเลยเทิด เอาตุ๊กตาหมีมาให้ฉัน เทิดมองซ้ายมองขวาก็ถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกฝากริเกะเอาไว้แล้วก็ก้าวเข้าไปที่สนามที่เป็นเพียงผ้ายางที่วางปูบนสนามหญ้า ผู้คนที่มองดูเห็นเขาเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีก็ตบมือกันเกลียว ชางจุงกู คู่ต่อสู้ของเขาอยู่ในชุดกางเกงวอร์มสีขาว เสื้อยืดสีขาวดูทะมัดทะแมง เหมือนนักสู้ที่ผ่านสังเวียนบนเวทีมาช่ำชองมากกว่าที่จะเป็นนักสู้ข้างถนนที่มาชกต่อยเพื่อความสะใจ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ทางผู้จัดขอแนะนำแชมป์ของสนามเราเขาถนัดไอดิโคเทควันโดคาราเต้โยยิตสูแชมป์ผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ใคร ชางจุงกู เสียงปรบมือดังสนั่น ลั่นมาดังเทิด สำหรับผู้ท้าชิงของเรากติกาก็คือขอเพียงผู้ท้าชิงยืนได้ครบหนึ่งยกโดยไม่น็อก เพียงสามนาทีแค่นั้น ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ตัวนี้จะไปตกเป็นของคุณผู้หญิงท่านนี้ พิธีกร อุ้มตุ๊กตาหมีชูมาทางริเกะที่ยืนปรบมือกระโดดตัวลอยและโบกไม้โบกมือมาทางเทิด แนะนำตัวหน่อยนะครับผู้ท้าชิง พิธีกร ยื่นไมค์มาทางผู้ท้าชิง ที่ตกกระไดพลอยโจรอย่างเทิด อันยองฮาเซโยสวัสดีครับผมชื่อเทิดรัมพูรา วิชาที่ผมใช้สู้ในวันนี้คือ มวยหนองตาบง ทุกคนได้ยินแล้วถึงกับต้องตะแคงหูส่งเสียงฮือชื่อมวยของเทิดช่างแปลกหูชาวเกาหลียิ่งนัก พิธีกรเรียกนักสู้สองคนมาประจันหน้ากัน อธิบายกติกาพร้อมกับจับมือท่ามกลางความตื่นเต้นของท่านผู้ชม ที่ทุกคนล้วนแต่คิดว่าไอ้หนุ่มนักท่องเที่ยวรูปหล่อที่มากับแฟนสาวคนนี้ไม่น่ารอด แต่ว่าแค่สามนาทีเลยแค่หนึ่งนาทีก็ไม่น่าจะรอดไปได้ ป้องกันตัวเองให้เต็มที่สู้ให้เต็มที่ล้มแล้วซ้ำได้อ้าว ซ้ำได้ด้วยเทิดถึงได้ใจแล้วก็เดินมาที่กำเทิดดื่มน้ำอึกหนึ่งจากกำกินน้ำสักคำไหมว่าเทิดหรือเอาน้ำรดหัวไหม กำถาม ไม่ต้องว่ากูจะได้มาสักเดี๋ยวขอใจมึงมากเลยไอ้หากำ กำกาดำยิ้มเห็นฟันขาวจั๊วแล้วยักคิ้วผลับๆไปเพื่อน เมื่อทั้งสองแตะมือกันเรียบร้อย สิ่งที่เธอได้ยินจากคู่ต่อสู้ของเขามันทำให้เขาแปลกใจ สวัสดีแกจะไม่ติดข้าคิมคังยู มันยิ้มเหี้ยมเกรียม ชื่อคิมคังยู ทำให้ภาพมือปืนสายลับฝ่ายเกาหลีเหนือที่ลักพาตัวฮานาแล่นเข้ามาในสมองทันที ทางงานผู้ที่จัดสตรีทไฟท์พวกนี้ มันเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวลูกชายวัยสิบสองขวบของรองผู้การ เพราะมันไม่ยอมจะต่อรองเอาเอกสารรายชื่อผู้แปรพักของผู้พันยันทีอย่างเดียว ถึงกับทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งลักพาตัวเด็ก สวัสดี ชางจุงกู แกรู้จักฉันด้วยเหรอ แววตาของเธอเป็นประกายวูบก่อนจะกลับมาสู่สีหน้าที่เรียบเฉยเหมือนเดิม ฉันเห็นแกไอ้เจ้าหน้าที่ แกวิ่งไล่เขาไปก่อนที่วันต่อมาเขาจะถูกยิง แกจำคนผิดแล้วชาง ทั้งสองคนพอแตะมือกันเสร็จ ชางจุงกูก็เอาเปรียบเตะ front kick ทักทายมาก่อนเลย เสียงดังขวับเทิดแค่เบี่ยงตัวหลบเท้านั้นก็ปลิวหวือผ่านหน้าเข้าไป ชางจุงกูขยับปลอกล่อแล้วเตะตัวหมุนฟาดด้วย back kick เทิดเอนตัวหลบไปหลัง back kick หรือจระเข้ฟาดหางก็ผ่านหน้าไป เทิดตั้งการ์ดจรดมวยหลวมๆเขาไม่ได้เร่งรีบหรือตกใจอะไรแล้วก็ยืนนิ่งๆไม่ footwork ให้เปลืองแรงทำแค่คอยฉากหรือโยกตัวหลบเท่านั้น ผ่านไปเกือบครึ่งนาที ชางจุงกูยังทำอะไรเทิดไม่ได้ คนดูเริ่มโห่ร้องจากที่เตะต่อยดูเชิงชางจุงกูก็เร่งจังหวะให้เร็วขึ้นเขาต่อยขวามาตรงๆแต่คราวนี้เทิดไม่ได้โยกหลบเทิดปัดท่อนแขนขวาที่ชางต่อยมาเบี่ยงหัวหลบเพียงเล็กน้อยหมัดขวาก็สลิปถักข้างหูไป เทิดดึงท่อนแขนของชางจุงกูเข้ามาหาตัวแล้วก็แทกด้วยเข่ายัดใส่ไส้ตรงๆปึ๊ก เข้ากลางลิ้นปี่ของชางด้วยท่ามวยหนูไต่ราวของมวยน้องตาบงเสียงดังบึกแน่นๆชางจุงกูสะอึก แต่ยังคงเก็บอาการไว้อยู่เขา footwork เต้นถอยหลังออกไปส่วนเทิดเมื่ออาวุธกระทบเป้าหมายเขาก็ถอยหลังออกมาร่ายรำท่าระลึกถึงครูหมอ อันเป็นท่าเฉพาะของมวยหนองตาบง คนดูปรบมือกันเกลียวเพราะไม่เคยเห็นท่ารำอันแปลกประหลาดเช่นนี้ ปรบมือกันได้หนึ่งเพลงสองเพลงเทิดก็ฉาบออกมารำมวยหาครูหมออีกทีหนึ่ง ท่าร่ายรำมวยของเทิดจะว่าไปเหมือนมวยจีนก็คล้ายๆจะว่ามวยไทยโบราณก็ไม่เชิงมวยหนองตาบงช่างไร้กาจยิ่งนัก ชางจุงกู พอเห็นเทิดมีความพริ้วเขายกการ์ดขึ้นหวังจะเดินบทเพราะเวลาก็ใกล้จะถึงสามนาทีจะหมดยกอยู่แล้ว แค่ชางยกการ์ดขึ้นแน่นๆเตรียมจะเดินเข้าหา เทิดก็ยื่นมือของเขา ข่มปลดการ์ดที่ตั้งปิดหน้าของชางเอาดื้อๆจากนั้นกระโดดฟันศอกฟานเฉียงเฉียงลงที่หัวคิ้วของชางจุงกูด้วยท่าลิงไต่ปลายเท้าของยอดมวยน้องตาบงด้วยความรวดเร็วเกินกว่าใครจะคาดคิด หัวคิ้วของชางจุงกูแตกเวอร์เป็นแผลทันทีด้วยพิษสงของศอกของมวยไทย เสียงคนดูข้างล่างร้องฮือในลำคอบางคนถึงโกนมาว่า หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วแต่ในทีมผู้จัดการยังคงนิ่งเงียบ ปล่อยให้ชางจุงกูที่ดูท่าว่าตอนนี้ออกอาการบ้าเลือดเสร็จแล้ว ลุกใส่โจมตีเทิดที่กรรเชียงหลบหลีกอยู่ไปมา เมื่อเทิดเห็นว่าสามนาทีแล้วทางฝ่ายผู้จัดไม่หมดยกตามที่ตกลงกันไว้เขายกการ์ดขึ้นเตะตัดขาข้อหน้าของชางจนหัวขมำด้วยท่ากระตุกหน้าเสือเพี้ย คนดูตบมือกันเกลียว ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนชางจุงกูด้วยความอายที่หน้าขมำเกือบจะล้ม เขาก็เหย่งเท้าเข้าหาจังหวะนิดนึง แล้วผลีผลาเข้ามาต่อยขวาแบบทิ้งน้ำหนักไปทั้งไหล่ เทิดที่รอจังหวะต่อยขวาของชางอยู่แล้วเพราะเขาเคยต่อยในท่านี้ชางยังต้องต่อยขวาตรงมาอีก การคำนวณของเทิดแม่นยำมากศอกหลังของ มวยหนองตาบงก็พันพลิกม้วน หมุนไต่ไปตามแขนขวานั้นอย่างสวยงาม ศอกหลังของเทิดฟาดกระทบปลายคางของชางกูเสียงดังสนั่น พัว ศอกเดียวไม่เหลียวหลังกระดูกทั้งท่อนนั้นส่งร่างของชางร่วงไปกองกับพื้นหลับสนิท บรรดาคนดูทั้งหมดต่างเงียบกริบตกตะลึงไปชั่วครู่จากนั้นเสียงปรบมือก็ดังเกรียวกราว พวกเขาไม่เคยพบเจอหรือเห็นมวยอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตเทิดหันไปมองริเกะเขาก็โดดตัวลอยอย่างดีใจ เทิดมวยหนองตาบ่งของคุณเก่งจริงๆ ริเกะทำตาโตวิ่งเข้ามาหอมแก้มเทิด เทิดกระซิบที่หูของกำกาดำเมื่อเขาจิบน้ำจากกำที่ยื่นมาให้ แต่เรื่องละมึงอีกำมึงอยู่ที่นี่จับตาดูพวกนี้ไว้กูขอไปส่งริเกะก่อน ในค่ำคืนอันสวยงามของดอกซากุระสีชมพูของถนนคนเดินย่านยอดีโอ ชายหนุ่มในชุดเสื้อแจ็คเก็ตสีดำกางเกงสีน้ำเงิน และหญิงสาวสวยวัยรุ่นอุ้มตุ๊กตาหมีตัวใหญ่เดินจูงมือกันมาขึ้นรถห้าร้อยเปกาซัสคันสีเขียวเข้ม แล้วขับออกจากย่านยอดีโอถนนที่สวยงามนั้นหายไปกับความมืดของกรุงโซล